อะไรฮะ มีแต้มมีแต้มก็ เดี๋ยวเราลองลุ้นๆด้วยกันฮะ หลังนี้จะมีแต้มไหมเอ่ย เอ้า มีครับผมนะ โอ้ นี่ครับผม กี่ตัวเนี่ย สองตัว สองตัว โอ้ นี่ครับผม มีแต้มอยู่ มีแต้มอยู่ครับผม สวยงาม สวยงาม นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ สองแต้มเลย สองแต้มเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม และสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะฮะ วันนี้ผมพามาดักตุ้มปลาไหลครับผม ก็ผมมีตุ้มปลาไหลอยู่ 10 หลังนะผม ก็เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อนี้นะผม เหยื่อหอยเชอรี่เหมือนเดิมนะฮะ ก็หมายก็จะเป็นหมายป่าผือนะฮะ นี่ครับผม ป่าผือฝั่งนี้นะครับผมเนี่ย ก็เนี่ยฮะ ก็จะเป็นหมายป่าผือนะผม ก็เป็นหมายค่อนข้างที่ว่าใหญ่พอสมควรนะ ตรงนี้ผมก็ว่ามันมีปลาไหลค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ครับผม หมายผมก็จะเลือกเป็นหมายอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ ใช่ครับ มองไม่ค่อยเห็นครับผม มันค่อนข้างรกนะฮะ ก็จะเป็นหมายป่าผือนะผม หรือป่าดอกธูปนะครับผม ผมก็จะเลือกพื้นที่ที่ว่ามันดูว่า ตรงนี้มันแลมันแบบมันลื่นๆหน่อยนะครับผม มันโล่งๆ ไม่มีใบไม้จนเยอะเกินไปอะไรเกินไปนะครับผม แล้วก็ขุดลงนะครับผม เนี่ยฮะ โอ้โห ใบหญ้าครับผม บังกล้องพอดีเลย <laughs> ช่วงเย็นนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ค่อนข้างที่ว่าถ่ายยากนิดๆนึงฮะ ก็เราก็ขุดไปนะครับผม ขุดดินไปให้เสมออยู่กับนี่ฮะ ตรงงานี่เลยครับผม ให้ดินอยู่เสมอตรงงานะผม แล้วผมจะดักหันออกด้านออก เอางาออกไปด้านนอกนะฮะ นี่ครับผม เมื่อกี้ผมขุดแล้วนะเนี่ย ขุดแล้วก็วางส่งลงไปนะครับผม นี่ฮะ เราก็จัดให้มันดีๆครับผม พอดักเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่านะฮะผม เขย่าเหยื่อที่เราใส่ไปนะ เมื่อกี้ผมเอาใส่แล้วนะผม โอ้ อันนี้สั่งมาใช้ครั้งแรกก็คือหนูกัดเลยผม ที่ใส่เหยื่อผม เขย่าเหยื่อนะฮะ โอเค หลังแรกนะครับผม ก็เดี๋ยวผมดักให้ชมแค่หลังเดียวนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะดักนะครับผม ก็มันจะมืดครับผม เดี๋ยวผมจะไม่ <laughs> ดักไม่ทันนะครับผม โอเคผม เดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีตอนยามเลยครับผม วันนี้ผมพามายามตุ้มดักปลาไหลนะผม ก็อันนี้นะผม เป็นบรรยากาศยามเย็นนะผม นะฮะ ก็เป็นทุ่งนาผมเนี่ยฮะ ก็บรรยากาศครับ มีนกมีอะไรก็บินนี่เลยครับผมนะ นกเยอะเลยครับผมนะ นกบินกัน โอ้ เยอะเลย เยอะเลยครับผม ปลาก็มีนะฮะ ในนาครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามายามจัดห้อง ยามตุ้มของเราดีกว่านะครับผม หลังนี้นะผมที่ผมรีวิวไว้นะฮะ หลังไหนเอ่ยหลังนี้แหละนี่ครับผม จะเป็นยังไงนะครับผม ผมมาตามตูดเขาอีกแล้วครับผมวันนี้โอ้ ไม่รู้ว่าใครนะครับผม โอ้จะมีตัวไหมครับเนี่ยวันนี้เนี่ยไม่มีเลยผมไม่มีแต้มเลยผมเนี่ยไป เดินอยู่ย้อนกลับมานี้ ไม่มีแต้มเลยครับผมวันนี้ หลังแรกก็ไม่มีแต้มแล้วนะฮะ ดูหลังที่สองครับผมผมดักหลบๆไปหมดนะ ผมลงลูกแรกไปแล้วนะผมมาเห็นนี่คืออ้าวไม่ทันซะแล้วผมลงไปแล้ว ก็เลยอ่ะลงไปเลยผม เดี๋ยวเราลุ้น เราลองลุ้นด้วยกันดูฮะเอ๊ะ แต่หลังนี้แลเหมือนมีนี่ดันๆนะครับผมที่ใส่เหยื่อดันๆขึ้นมานะครับผมแต่ไม่รู้จะมีตัวป่ะนะ นี่ไม่เอ่ย <laughs> ผมหลอกตัวเองครับผม ไม่มีครับผม <laughs> แล้วมันดันๆขึ้นมาผม สงสัยผมใส่ไว้ไม่แน่นนะฮะ อะไรกันอะไรกันไปครับผม ไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ มีเราก็ไปกันต่อฮะ ผมมาตามเขาซะแล้ว พลาดท่าอย่างแรงเลยครับผม นี่ครับผมเนี่ยฮะเขามาฟันลงครับผม ผมลงมาแล้วนะพอลงมาอ้าวมาเห็น ตายเลยตามครับผมผมก็เลยสับช่องเขาเลยฮะ ลงแบบสับวางเลยผมตรงนี้นี่ตรงนี้ ตรงนี้เขาลงผมเนี่ย อะไรฮะมีแต้มมีแต้มก็ เดี๋ยวเราลองลุ้นๆด้วยกันฮะหลังนี้จะมีแต้มไหมเอ่ย เอ้ามีครับผมนะโอ้นี่ครับผมกี่ตัวเนี่ย
สอง
สองตัวสองตัวโอ้นี่ครับผมมีแต้มอยู่มีแต้มอยู่ครับผม สวยงามสวยงามนี่ครับผมนี่ครับผม โอ้สองแต้มเลยสองแต้มเลยครับผม โอ้ผมคิดว่าจะไม่มีแต้มให้รับชมกันแล้วนะ <laughs>
ไม่เห็นเลยชัดจริงมัน
เห็นไหม
แสง
ย้อนแสงถ้าไปนู้นยิ่งมันยิ่งย้อนแสงเลยเนี่ย นี่ครับผม มีแต้มอยู่ครับ วันนี้ดึงขึ้นมาสวดเลยครับผมสวดสวดเลย มาครับหาครับ
แล้วก็ตัวตกตรงเนี้ย
<laughs> ตรงนี้
เกือบแล้วที
อีกหลังเนี่ยผมเนี่ย ผมจะลงแบบหลบๆเลยแล้วผมเนี่ยผมจะไม่ให้ใครเห็นแล้วผมจะลงนี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราลุ้น เดี๋ยว ลุ้นด้วยกันฮะจะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะฮะ จะมีแต้มอีกไหมนะครับผม ไปเงียบครับผมไม่มีแต้มเลยครับผม ไปฮะ สี่หลังแล้วนะครับผม สี่หลังแล้ว ยังเหลืออีกหกหลังครับมาครับ ตะกล้องเดินดีเนี่ยตรงนี้ตกไปนะ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวตก
<laughs> มาแล้วครับหนึ่งแต้ม
เนี่ยเดินอยู่เกือบตกแล้ว
สี่หลังนะฮะมาลุ้นหลังที่5กันครับผม จะมีแต้มให้รับชมกันไหมครับ จะเป็นยังไงนะครับผม ไม่มีเลยครับผมนี่ครับ <laughs> ห้าหลังแล้วครับผม หลังนกอะไร นกกระจาบโอ้อย่างสวยเลยครับผมนะฮะหลังนกกระจาบครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมก็เดินไปนู้นนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม ดูหลังที่6กันนะฮะอยู่แถวๆนี้แหละผมดักหลบๆครับผม ผมดักไม่ให้ใครเห็นเลยนะฮะแอบๆเลยผม เนื้อหมีมีผมมีแต้มอยู่ครับผมนี่ครับเอ้าสวดเลยผมสวดเลยสวดเลย หลังที่6มีแต้มครับผม
ทำไมมันเร็วจัง มันเร็วจัง
อะไรมันเร็วจัง
ปูปูปู
<laughs> มันแรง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  สวยงามสวยงามครับผมสวยงาม หลังที่6นะครับมาครับ ที่6หลังที่7อยู่หัวมุมนี้ฮะ นะเดี๋ยวเรามาสรุปพากันตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ ที่6ยังอยู่อีก4หลังนะฮะมาผม ยังหลังที่7อยู่นี่ครับผมหลังที่7หลังที่7อยู่ตรงนี้เฮ้ยทำไมล้มอ่ะล้มครับผมนี่ฮะนี่ฮะ ล้มเองหรือยังไง <laughs> ล้มเองหรือเปล่า ล้มเองครับผมไม่มีแต้มครับผมอ่ะมาครับ มันล้มเองครับผม ยังเหลืออีก3หลังนะฮะเรามาลุ้นหลังไหนอะหลังนี้หลังนี้ครับผม เหลืออีก3หลังนะฮะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น3หลัง3หลัง มาลุ้นหลังนี้ด้วยกันนะตากล้องมานี่ จะมีแต้มให้รับชมกันบ้างไหมนะครับ เงียบกิ๊บครับผม
นี่โดนรังนก
ฮะนะ โอ้นี่ครับผมรังนกกระจาบครับผม โอ้อย่างสวยอย่างสวยครับผม
สีเขียวด้วย
สีเขียวกำลังทำใหม่ครับผมเนี่ย อ่ะมาเรามาดู หลังต่อไปฮะ หลังต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับผมอย่างนี้ จะมีแต้มไหมเอ่ย มีแต้มให้รับชมไหมนะ ฮะเงียบกิ๊บ โอ้ตรงนี้มันน่ามีจริงๆเลยนะครับเนี่ย ไม่มีแต้มเฉยเลยนะครับผม อ่ะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกหลังนะครับผม โอ้ รังนกกระจาบครับผม ยังสวยเลยครับผมเนี่ย อันนั้นมันรังตัวผู้นะครับผมนะฮะ รังนกกระจาบ รังตัวผู้ ถ้ารังตัวเมียจะเป็นหาง เอาปล่อยหางออกยาวๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังสุดท้ายกันนะ จะเป็นยังไงครับผม นี่ครับผม ผมดักไว้นี่ ผมจะเอาปิด ผมจะปิดหมดเลยนะ ปิดไว้ไม่ให้ใครเห็นเลยนะครับผม ถ้าไม่สังเกตนี่ก็คือจะไม่รู้นะ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายก็เงียบครับผม อ่ะ ไปผม เดี๋ยวเราไปสรุปปลาด้วยกันนะ อ่ะ นี่นะครับผม ก็วันนี้ตุ้ม 10 หลัง มีอยู่กี่ตัวนะเนี่ย อันนี้สองตัว อันนี้หนึ่งตัวนะครับผม นี่ก็ โอ้ ก็ไม่เล็กนะครับผม ใช้ได้เลยครับผม วันนี้มีสามตัวนะครับผม ตุ้ม 10 หลัง ก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากิน แล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับผม